นั่งมาบนอะไรจ๊ะ
มาแล้วบนถึงไม่ได้ และดูแต่งตัวใช่ไหมล่ะ
หอมหน่อย จะได้ไหม อย่าอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย หอมเบาเบา ไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอยพี่ขอเพียงค่อยๆรับรองว่า รอยไม่มี
หอม หน่อย จะได้ ไหม พูดไม่ยักระอายผู้ชายอะไร ไงเป็นอย่างนี้
หอมนิดเดียวอย่าเหนียว มากนักสิ
ใครเล่าเขาใจพี่ หอมฟรี ไม่มีรับรอง หรือว่า คงเคยขอหอมเลยไป ไม่เคยมีผู้ชาย จะคิดมาขอ ลังคอง
แม้หากไม่มีพี่ขอสมัครจับจองเปิดอกบอกหน่อยเถอะน้อง
มีเจ้าของนะหรือ ยัง
จริงเปล่า
หอม หน่อย ไม่เกรงใจ สา
โปรดอุทิศแก้มขาวให้พี่ได้หอม
ว
ครั้ง
ถึงจะเป็นตา
ไม่ยอมแนงหน้าจากนาง
ย ให้หอมแม้เพียงสักครั้ง
ตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย
ขนลุกเลย แหม
เพลงนี้
ทำอะไรก็ไม่รู้พ่อมึง
นึกถึงครั้งอดีตสุรพลสมบัติเจริญ
แน่ๆพอแล้วจะมาเบิ้ล เห็นหวยออกเบิ้ลบ่อยๆน้อยจะมาเบิ้ลเหมือนหวย ให้ใจ หรือว่า คงเคยขอมเลื่อยไป ไม่เคยมีผู้ชาย จะคิดมาขอ ลังของ
แม้หากไม่มีพี่ขอสมัครจับจองเปิดอกบอกหน่อยเถอะน้อ
มี
ง
เจ้าของนั่นหรือยัง
จริงอ่ะ
หอม หน่อย ไม่เกรงใจสา
โปรดอุทิศแก้มขาวให้พี่ได้หอม
ว
สักครั้ง
ถึงจะเป็นตา
ไม่ยอมแนงหน้าจากนาง
ย ให้หอมแม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย อย่าทำแบบนี้สิ ขืนมาบี้จมูกแบบนี้เดี๋ยวจะทำให้จมูกของโจอีบอยบี้
แหมโจอี้บอย ผิดปกติ อย่าตายใจนะคะ เนี่ยผู้ชายเนี่ยเขามีสองประเภท ไอ้ประเภทเคยทำแล้วไม่ทำแล้วก็ไอ้ประเภทไม่เคยทำแล้วทำ นี่อย่างนี้จัดอยู่ประเภทว่า ไม่เคยทำแล้วทำ เดี๋ยวจะตายใจอุ้ยผัวรักอย่างงู้รักอย่างนี้บางทีไปติดผู้หญิงที่อื่นจะออกจากบ้านกลัวเมียจะรู้ทันต้องเอาอกเอาใจหอมนิดหอมหน่อยฮ่าจะได้ไปง่าย ไอ้อีกประเภทหนึ่งต้องตีเมียซะก่อนถึงจะไป
นี่แม่คุณ
นี่อยู่ในประเภทไหนแน่
แม่พ่อนะอยู่ในประเภทดีหนึ่งประเภทหนึ่งเกรดเอนะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวไม่เคยที่คิดนอกใจแม่เลย
แหม จะไม่ให้แม่คิดมากได้ยังไงแล้วพ่อ แล้วเมื่อก่อนนี้ผัวหนุ่มเมียสาวพูดก็พูดเถอะค่ะไปไหนก็ติดกันแจเหมือนปาตังโกเลย
คือว่าพ่อเนี่ยนะ
ฮะ แล้วอีตอนนี้มันไม่อย่างนั้นซะแล้วสิฮะนี่มีลูกคนแล้วไม่พอนี่ตามมาในท้องอีกแล้ว2
มีอะไร
เดือนกว่าแล้ว
จ้าจ้า
ฮะแล้วไปไหนก็ไปไม่ได้เป็นแม่ลูกอ่อนอุ้ยพอเราจะไปด้วยอุ้ยอยู่บ้านเถอะน้องเดี๋ยวไปขึ้นรถลงเรือเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกลัวลูกในท้องจะเป็นไข้จะไม่สบายน้องจะแอบไปติดผู้หญิงแล้วจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคือจะ
จ้าจ้าจ้า มัน จ้า เอา อุ้ยแม่ พูดชอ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 ดเป็นรถไฟไม่จอดสถานีพ่อก็อ้าอ้าอ้าไปเถอะคว้าไม่ทันเลย
โถพ่อต้องเห็นใจแม่นะ เพราะแม่นานๆจะได้พูดอย่างนี้นี่ปกติแล้ว ลูกทั้งท้องเนี่ยมีแม่เนี่ยพูดน้อยกว่าเพื่อน
อุ้ยขนาดแม่พูดน้อยนะพ่ออ้าแล้วคว้าไม่ทันสักที
แหมดูสิโอ้โหจะไปขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์แหมแต่งชุดสีดอกรัก
อ้าวใน
แหมใส่ทองเส้นใหญ่ ฮะเส้นใหญ่อีกแล้วเหรอมึงอะฮะ
โธ่แม่ในฐานะที่เป็นถึง แม่ทัพแล้วจะแต่งตัวปนๆให้คนก็ดูถูกนินทา
แม่ จะไปขึ้นเฝ้าเจ้าจะต้องใส่เฟอร์นิเจอร์ใช่สิจะไปอวดอีหนูทำไมเดี๋ยวนี้ติดนักเรียนสไวไรเหรอ
โธ่แม่เอาอะไรมาพูด นี่ใจเย็นๆแม่พูดกันนี่นะเอาอะไรเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะดูถูกนินทา
ก็พูดเรื่องจริงนะสินี่พ่อแม่น่ะสงสัยมาหลายวันเลยนะเดี๋ยวไปทานเลี้ยงที่นู่นเดี๋ยวไปทานเลี้ยงที่นี่แล้วทานเลี้ยงที่ไหนฮะฉันอยากจะรู้นักอย่างดีก็6 โมงเย็นเลิกเต็มที่ก็ไม่เกิน2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มฮะแล้วที่ต่อจาก2 ทุ่ม3 ทุ่มน่ะไปถึงตี 1น่ะไปกินเลี้ยงที่โรงแรมไหน
โถแม่ต้องเข้าใจนะในฐานะที่กินเลี้ยงกันที่สโมสรเสร็จแล้วไอ้เพื่อนฝูงเขาก็ติดลมเขาเลยชวนไปทานต่อข้างนอกไอ้ผัวจะไม่ไปก็จะหาว่าผัวเนี่ย
อ๋อ เกรงใจเพื่อน จะต้องไปทานต่อมิน่าละกลับบ้านขึ้นกระไดไม่ไหวนอนหัวห้อยคากระไดเชียว
โธ่มันขึ้นไม่ไหวจริงๆนี่แม่ก็นอนห้องเราแล้วก็นอนยังไงมันก็นอนได้
จำไว้เลยนะพ่อแม่นะคนท้องคนไส้มันกำลังหงุดหงิดพ่อเนี่ยจะทำอะไรต้องเกรงใจนึกถึงแม่บ้างนะอย่าให้รู้เด็ดขาดนะแม่นะไม่ใช่คนขี้หึงนะพ่อ แต่แม่นะเป็นคนประเภทที่ว่าไม่อยากให้พ่อนะไปใช้เมียเปลือง
โธ่แม่คิดอะไรมันมากวางกำลังท้องกำลังไส้คิดไปแล้วเดี๋ยวลูกออกมาหน้าตาจะไม่แจ่มใส มันต้องคิดในทางดีๆให้มันสบายอกสบายใจ แม่มึงเมื่อคืนเนี้ยผัวว่าจะคุยอะไรกับแม่ด้วยพอดีเมาติดลมไปหน่อยก็เลยหลับไปตอนนี้ยังเหลือเวลามาแม่มึง
ไม่ อะไรแล้วพ่อมึงก็
แน่ อันแน่
ทำไมก็ไม่มีใครอยู่ในห้องก็อยู่กันแค่สองคนมา
แม่ พ่อนี่จะทำอะไรวันนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ
เนอะถึงแม้ไม่เสาร์อาทิตย์ก็เป็นไรแล้วเราก็มาเพิ่มรอบมิดไนท์วันจันทร์วันอาทิตย์กันไปสิ
อันแน่
อุ๊ย
เล่นมาเรื่องจริงเลยเนาะ
ตายแล้ว ไอ้นี่มันมายังไงเนี่ย
นี่อะไรกันเนี่ย
อ่ะ
มายังไงเนี่ยเล่นลิเกให้มันมีหลักมีเกณฑ์กันหน่อย
ทำไม
นี่พ่อแม่พี่น้องชาวสวนแตงนี่เขาเจริญและลิเกดีๆก็ผ่านตามมามากมาย
อ้าว
แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษด้วยรอยัลกรุ๊ปเข้ามาถ่ายวิดีโอและลิเกให้มันสมจริงสมจังผัวกับเมียเขาจะหยอกล้อเขาก็ต้องปิดประตูไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาโดยเสียมารยาทแบบนี้
ฮะ
นี่ฉันจะบอกให้จวนของแม่ทัพน่ะเขาต้องมีรั้วรอบขอบชิดมีประตูหลายชั้นแล้วนี่แกเข้ามายังไงแกหายตัวได้หรือไง
วายโอ้โหผิด
ทำไมไม่เคาะประตูซะก่อนเราเสียมารยาทจริงเลย
ขอโทษเห็นแกนั่งอยู่ตรงนี้ฉันธรรมดาออกเมื่อกี้ฉันก็นั่งตรงนี้แหละก็นึกว่ามันที่เดียวกัน
เล่นลิเกถึงเราไม่ได้แสดงภาพยนตร์เราไม่ได้จัดฉากเราก็ต้องแสดงให้คล้ายความจริงเพราะแม่พี่น้องจะได้เคลิบเคลิ้ม
ครับผม
ต้องเคาะประตูก่อน
ครับขอโทษครับ
อะไรเสียมารยาทจังเลย
เล่นผิดเขาเต็มเปาอารามรีบร้อนเหรอเนาะไม่ทันเคาะประตู
อ้าวนั่นไปทำอะไรอ่ะ
เคาะประตูไงเรา
พ่อโทเล่นลิเกแบบนี้ก็น่าให้พ่อแม่พี่น้องเขากลับไปดูการ์ตูนที่บ้านเขาจะคิดว่าสนุกสักกว่าก็เข้ามาพูดกันตาใสๆแล้วยังโง่บ้าเซ่อไปเคาะประตูอีก
อ้าว โง่สองกระทอกเลยฉัน
ใครคะ
โดนทั้งเข้าทั้งออกเลย
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยเจ้าพระคุณทำไมถึงโง่อย่างนี้
เกือบเสียคนแล้วไหมล่ะ
อ้าว หลวง
อ้าว
วันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่ผมสั้นๆนี่นะ
ฮะอะไรฮะอะไรสั้นๆฮะทำไมอ๋อนี่เลิกชอบคนผมยาวชอบเล่นคนผมสั้นอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่ใจเย็นๆโถแม่คุณทุนกระหม่อมแม่จอมใจไม่ทันได้ฟังอีลาข้าอีลองก็เป็นปืนเป็นไฟใส่ชอดแล้วนี่
นี่ เอาซะมั่งเมื่อกี้ว่าเราดีนักนี่
แกเนี่ยพูดจาส่งเดชส่งก้านไปได้เมียฉันน่ะไม่เหมือนเมียคนอื่นนะ
เนี่ย
อะไรเข้าหูนี่เข้าหูหน่อยโอ้โหเป็นปืนเป็นไฟเข้ามาเชียว
ผมรู้ว่าเมียคุณหลวงขี้หึงก็ธรรมดาวันหลังถ้าจะพาเด็กนั่งรถไปด้วยเวลาเจอผมก็ไม่ต้องหลบไปไหนหรอกผมไม่มาบอกเมียคุณหลวงหรอก
นี่พูดมีธุระอะไรอ่ะ
มีธุระสำคัญครับเฮ้ยไอหาไปไหนซะแล้วเว้ยเฮ้ย เอ๊ะก็มีมาใบเดียวทำไมมีมาสองใบวะเนี่ยเว้ย อ๋อ
อะไรของแกน่ะ
นี่ครับมีธุระร้อนครับ มีเขาฝากยมมาให้
อะไรนะ
ยม
มีแต่จดหมายมีแต่จม
ยม
จม
จมเขาใช้อะไรเขียนล่ะ
เขาใช้หมึกเขียนนะสิ
เนี่ยก็ยมก็หยดหมึกนี่แหละ
แหม
ถูกต้อง
หลายศัพท์หลายกันจริงเลยนะ ชื่ออะไรกันล่ะในฐานะที่เอาจดหมายมาให้เวลาเจอกันคราวหน้าคราวหลังจะได้ทักทายขอบใจกันได้ชื่ออะไรกันล่ะ
มานี่
แม่เขาคงจะอายแม่เขาไม่กล้าบอกชื่อเดี๋ยวให้พ่อออกไปถามเขาเองดีกว่านะ
อ๋อ แม้ก็อีแค่บอกชื่อต้องเป็นความลับด้วย
กลับไปเลยดีกว่า รถก็ไม่วิ่งผ่านสักที
อ้าวนี่ ตอนนี้เมียฉันอยู่ข้างในชื่อเพราะไม่เพราะไม่จำเป็นหรอกบอกกันมาเลยดีกว่าว่าชื่ออะไร
ก็บอกแล้วบอกว่ามานี่
คนประเภทนี้ก็มีเหมือนกัน
พูดมัน สงสัยทะเลาะก็เมียผมนะ
อ้าว ว่ายังไง
ว้าย
ชื่อคนเราจะเพราะไม่เพราะไม่จำเป็นก็บอกกันให้รู้จักเอาไว้เจอกันคราวหน้าคราวหลังจะได้ทักทายกันถูกว่าชื่ออะไรอ่ะ
โอ้บอกว่ามานี่โอ้
ให้ตายสิพ่อแม่พี่น้องถ้าผมเป็นคนขี้เหล้าเมายาไอ้คนนี้เจ็บตัวแน่
ทะเลาะก็เมียหรือไง ว้าย
นี่อย่าโยกโยกกวนประสาทกันให้มากนักนะคนเราก็ยังมีความโมโหได้
จ้ะ
ก็ชื่ออะไรก็เราก็บอกมาก่อนสิ
ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งหัวทั้งขาทั้งแข้งทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วชื่อว่ามานี่
อ๋อชื่อว่ามานี่
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีลูกมีหลานอย่าชื่อแบบนี้นะทำให้งงกันทั้งหมู่บ้าน ขอบใจมากที่เอาจดหมายมาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อันนี้มารถอะไรอ่ะ
เดินมา
อ้าวขากลับไม่ต้องเดินฉันมีรถส่วนตัวให้
มีรถส่วนตัวพอยังชั่วหน่อย
เอาหันหน้าออกมาสิหันหลังมาเดี๋ยวจะ
รู้นะคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวจะถึงเร็วเดินกลับดีกว่า กลับก่อนแล้วครับคุณหญิง
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับไม่ต้องไปส่งแล้วครับ
ถึงหลวงแดนคืนนี้6 ทุ่มมาเจอกับที่พระตำหนักจากนาราวดี
พ่อ
อะไรเรือแม่
นี่มันจดหมายขององค์หญิงดาราวดี
เมื่อวานเนี่ยพ่อก็เจอกับพระแม่เจ้าเอ๊ะถ้าหากมีธุระอะไรก็ต้องพูดกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่พระแม่เจ้ามีธุระต้องการจะพูดกับหลวงแดนในคืนวันนี้
แล้วทำไมต้องเจอกลางคืนด้วยล่ะพ่อมันชักจะไม่ค่อยดีแล้ว ให้แม่ไปเป็นเพื่อนพ่อด้วยก็แล้วกัน
แม่เอ๋ยอย่าทำแบบนั้นเลยถ้าหากว่าพระแม่เจ้ารู้ว่าเมียเนี้ยติดตามผัวไปด้วยพระองค์ท่านจะตำหนิได้ว่าหลวงแดนขึ้นเฝ้าตั้งทีจะต้องเอาเมียตามหลังมาด้วย อย่าไปเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ผัวไปชั่วพักชั่วครู่พอรู้เรื่องแล้วผัวก็จะกลับมาขอให้เมียสบายใจแต่ขอให้ลำดวนแม่คุณจงคิดไว้ว่าถ้าแม้ว่า6 ทุ่มคืนนี้ถ้าผัวไม่กลับมาก็คิดซะว่าไอ้หลวงแดนคนนี้มันได้
พูดอะไรอ่ะ
พี่ก็พูดพี่ไปอย่างนั้นแหละ พ่อไปก่อนนะแล้วพ่อจะรีบกลับมา
เดี๋ยว แปลก นี่ใจฉันคิดอกุศลหรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็น่าคิดอยู่ พี่หลวงแดนเนี่ยกลับบ้านผิดเวลาหลายวันแล้ว แล้วทำไมจดหมายฉบับนี้จะต้องเป็นจดหมายของฟ้าหญิงดาราวดีด้วย เจ้าพระคุณ ขออย่าให้สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นเหมือนในใจของอีลำดวนมันคิดเลย ถ้าหากว่าเราไม่เสียมารยาทตามไป ฉันก็คงจะไม่รู้อะไรแน่ เดี๋ยวจะเอาลูกตามไปด้วย มันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ฉันขอภาวนา ขออย่าให้พี่แดนเป็นคน ที่ฉันคิดว่าเขาจะชั่วเลย
ด้วยความสงสัยประดวน เขาติดตามหลวงแดนกฤษดาไป